เงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับ ดอกเบี้ยสูงยิ่งฝากนานก็ยิ่งคุ้มนะครับ ฝาก 50,000 บาทจะได้ดอกเบี้ยประมาณกี่บาทนะครับ หลายท่านอยากรู้นะ อยากประเมินว่าถ้าเราจะฝากเงินเท่านี้นะครับ กับแคมเปญธนาคารเท่านี้เนี่ยนะครับ คุณจะได้ดอกเบี้ยนะครับ โดยประมาณนะครับ กี่บาทนะ ได้ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ กี่บาท แล้วก็เรียกว่าคุ้มไหมนะ เอาไปประเมินอีกที ซึ่ง คุ้มไม่คุ้มมันขึ้นอยู่กับว่าเรามีแคมเปญหรือมีความต้องการนะครับ ดอกเบี้ยประมาณไหนอย่างไรนะครับ ยิ่งถ้าอยากได้ผลตอบแทนสูงนะครับ มันก็ต้องไปเสี่ยงในเรื่องเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ทางการเงิน อย่างเช่น ผลตอบแทนสูงก็อาจจะไปซื้อพันธบัตรหรือหุ้นกู้นะครับ ซึ่งให้ผลตอบแทนสูงจริงนะครับ แต่ก็ความเสี่ยงมันก็จะเพิ่มมากกว่าเงินฝากทั่วไปนะครับ ในแคมเปญเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ เดี๋ยวให้ดูหน้านโยบายของเว็บไซต์กันก่อนนะครับ นี่ หน้านโยบายนะครับ รายละเอียดนะครับ เป็นเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับ แบบ Step Up เดี๋ยววันนี้ผมมาคำนวณให้ฟังนะครับ มาคำนวณให้ฟังว่าฝาก 50,000 บาทจะได้รับนะครับเงิน จะได้รับดอกเบี้ยประมาณเท่าไหร่นะครับ เรามาดูรายละเอียดก่อนนะ เพราะรายละเอียดเนี้ยจะตอบคำถามที่หลายท่านอาจจะสงสัย ตัวเงินฝากเผื่อเรียกพิเศษ 2.5 ปีนะครับ มีการจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะครับ ไม่เสียภาษีรับดอกเบี้ยแบบ Step Up นะครับ เพราะนั้นเรารู้แล้วจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะ จะได้คำนวณกันถูกนะครับ แล้วก็รายละเอียดในส่วนอื่นๆนะครับ ฝากเพิ่มครั้งละไม่ต่ำกว่า 1,000 บาทนะครับ ถอนเงินเท่าไหร่ก็ได้นะครับ คำนวณดอกเบี้ยเป็นรายวันนะ แต่มีการให้ ตัวดอกเบี้ยนะครับ จ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนี่รายละเอียดตรงหน้าปกตรงนี้บอกนะครับ ในเนื้อในไม่เห็นคำว่าจ่ายดอกเบี้ยทุก 6 เดือนนะครับ แต่ในหน้าโปรโมท มีให้เห็นนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นแบบ Step Up Step Up คืออะไรครับ Step Up คือแบบขั้นบันไดนั่นเองนะครับ อัตราดอกเบี้ยเป็นขั้นบันได ช่วงแรกๆ อัตราดอกเบี้ยน้อยหน่อยนะครับ มันจะไปสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับ ในเดือนต่อๆไปนะครับ อย่างทุก 6 เดือนเนี่ย 6 เดือนแรก 0.625 6 เดือนหลังนะครับ 1% 6 เดือนต่อมา 1.25 นะครับ 6 เดือนต่อมา 1.25 เหมือนกัน และในช่วง 6 เดือนสุดท้ายนะครับ ร้อยละ 5% ต่อปีนะครับ อัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยร้อยละ 1.83 ต่อปีนะครับ เทียบเท่าเงินฝากประจำร้อยละ 2.5 นะครับ นั่นเอง นะครับร้อยละ 2.5 คุ้มไหมนะครับบอกไม่ได้และแต่ละคนไม่เหมือนกันเรามาดูกันดีกว่า ผมจะคำนวณให้นะครับผ่าน Excel เดี๋ยว ทวน ความรู้กันอีกหน่อยหนึ่งนะครับ วิธีการคิดอัตราดอกเบี้ยเนี่ยจริงๆอัตราดอกเบี้ยคิดเป็นรายวันนะครับแต่ก็สามารถที่จะคิดนะครับ เนี่ย6เดือนแรกนะครับนับเป็น181วันหรือ182วันโดยประมาณนะครับผมตีเป็น181วัน6เดือนหลังจะ184วันนะครับ รวมกันแล้วมันจะ365วันนะครับ365วัน คอลัมน์แรกนะครับจะเป็นจำนวนเดือนนะครับผมเอามาชี้แจงจะได้เข้าใจคอลัมน์ที่2นะครับคอลัมน์ B เนี่ย นะครับจะเป็นจำนวนเงินนะครับที่เราจะใส่ลงไปซึ่งอ้างอิงกับจำนวนเงินฝาก คอลัมน์ C นะครับจะเป็นอัตราดอกเบี้ยนะครับที่เป็นเรทแบบขั้นบันไดเราจะรู้ทันทีว่าในเดือน1ถึง6เนี่ยนะครับได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่ จำนวน D นะครับคอลัมน์ D นะครับจะเป็นจำนวนวันนะครับที่ใช้ในการคิดอัตราดอกเบี้ยนะครับ6เดือนก็181วัน จำนวน E นะครับเป็นจะหารด้วย365วันนั่นเองนะครับนี่คืออัตราดอกเบี้ยนี่คือวิธีการคิดนะครับ ตามสูตรเลยเพราะฉะนั้นมันจะเป๊ะๆเลยนะครับเป๊ะสุดอะนะครับนะ โอ้ยโทษที อ่ะ เราโจทย์จั่วหัวว่า 50,000 บาทนะครับ ฝาก 50,000 บาทเราจะได้อัตราดอกเบี้ยเท่าไหร่นะครับ มาดูกันนะครับ พิมพ์เลย 50,000 บาท นี่คืออัตราดอกเบี้ยนะครับ 50,000 บาท โดย1-6 เดือน 1-6 เดือนนะครับเดือนที่ 1-6 นะครับ อัตราดอกเบี้ย 0.625% นะครับเท่ากับได้อัตราดอกเบี้ย 154.97 บาทนะครับมันก็จะสะสมไว้ พอครบ 6 เดือนเนี่ยนะครับเอาตาม หน้าข้อมูลตามเว็บไซต์เลยคือให้ดอกเบี้ยทุก 6 เดือน ฉะนั้นทุก 6 เดือนนะครับดอกเบี้ยมันจะไปทบกับเงินต้นที่เราไอ้นี่ไว้นะ มันก็จะกลายเป็นนะครับในเดือนที่7เนี่ยจาก 50,000 บาทก็จะกลายเป็น 51,154 บาท97 สตางค์นะครับมันจะบวกกับดอกเบี้ย สำคัญยังไงนะครับ ดอกเบี้ยทบต้นเนี่ยมัน ดอกเบี้ยบวกกับเงินต้นเนี่ยมันช่วยทำให้ ดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นในเดือนต่อไปนะครับเป็น นะในเดือนต่อไป step เดือน7ถึง12นะครับ 50,154 บาท97 สตางค์นะครับอัตราดอกเบี้ย เดือน7ถึงเดือน12 1% นะครับ ก็เท่ากับว่า อัตราดอกเบี้ยที่ได้รับนะครับ 252.84 นะครับบาทนะเป็นบาทนะครับ เป็นบาท มันมีเงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งนะถ้าถอนก่อนฝากครบ 2.5 จะได้รับดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง นะครับสมมุติ เดือน12ฝาก1ปีไม่ถอนดีกว่าต้องการใช้เงินคุณก็จะได้ เงินนะครับเท่านี้นะ 50,000 คุณจะได้รับเงินเท่านี้นะครับ 50,407 บาท 80 สตางค์นะครับ เงินตัวนี้มาจากไหนนะก็เอาเงิน นี้นะมาบวกกับดอกเบี้ยนะครับจะเท่ากับ เงินตัวนี้นะเงินตั้งต้นของในเดือนที่13นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะได้รับเงินนะครับตัวนี้ ถามว่าถ้า ถอนในเดือนที่17นะก็เราก็ต้องมาคิดกันว่าเดือน13ถึง17เนี่ย นะครับมันกี่วันนะจะได้มาใส่ตัวนี้ ประมาณนี้นะครับประมาณนี้ เพราะฉะนั้น การถอนก่อนฝากครบกำหนดเราก็จะได้ตามเรทนะครับเราจะได้ตามเรทถอนเดือนนี้ก็จะได้เรทนี้นะครับ ประมาณนี้นะถ้าถอนก่อน นะครับถอนก่อนโอเคในกรณีที่เรา ฝาก จบครบ แคมเปญเลยนะครับ คุณก็จะได้ดอกเบี้ยเท่านี้นะ 2,305 บาท 38 สตางค์นะครับถามว่าเยอะหรือไม่เยอะก็ลองคิดดูนะครับเราต้องลอง ไปพิจารณาว่าแคมเปญนี้เหมาะกับเราหรือเปล่า นะครับหรืออยากได้อัตราดอกเบี้ยที่สูงขึ้นนะครับก็ลองไปดูผลิตภัณฑ์ ด้านอื่นๆนะครับผลิตภัณฑ์ทางการเงินด้านอื่นๆนะครับลองดู นะผมไม่สามารถที่จะบอกได้ว่ามันเหมาะสมกับคุณหรือเปล่านะครับ นะเพราะว่าแต่ละคนมันมีตัวเลือกหรือความเข้าใจไม่เหมือนกันแต่เอาละ ถ้าหลายท่านน่ะมีเงินเย็น เย็นเจี๊ยบเลยไม่ได้เอาไปใช้ ไหนในช่วง 2.5 เดือนนี้นะครับในช่วง2ปีกับ3ปีเนี่ยไม่ได้เอาไปใช้ไหนเลย การนำมาฝากนะครับในแคมเปญนี้ก็เป็นอีกทางเลือกนะครับที่ น่าสนใจผมพูดอย่างนี้ดีกว่าเป็นอีกทางเลือกที่น่าสนใจ เราอาจจะเอาเงินก้อนมาฝากเลยเพราะอะไรรู้ไหมด้วยเงื่อนไขมันไม่ต้อง ฝากทุกเดือน 2 เงื่อนไขหลักๆถอนได้ก่อนครบกำหนด ให้ ดอกเบี้ยตามระยะเวลาที่ฝากจริง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดคุณเกิดฉุกเฉิน อยากจะใช้เงินตัวนี้แล้วอะ เราก็แค่ถอนออกมานะครับในช่วงเวลานั้น เราอาจจะไม่รู้ว่าอนาคตเราจะต้องใช้เงินก้อนนี้เมื่อไหร่นะครับแต่การที่มันสามารถถอนออกมาหรือปิดบัญชีได้ก่อนกำหนดมันก็เป็นอะไรที่น่าสนใจคือเรียกว่ายืดหยุ่น สูงเลยแหละ นะแต่ถ้าเกิดยังไม่ได้ใช้อาจจะฝากไปก่อนนะครับสมมุติผมฝากไว้ 500,000 นะเพิ่มหน่อยอยากจะฝากเป็นเงินก้อนคืออันนี้เป็นเงินเย็นเจี๊ยบละไม่ได้ไว้ไหนละ ฝากไว้เลย เพราะตอนนี้หุ้นก็ไม่ค่อยดี ทองคำก็ตก เงินเฟ้อก็เยอะแยะนะครับ การถือเงินสดเอาไว้นะแต่เอาเงินไปฝากในรูปแบบของ เงินฝาก พิเศษนะครับก็น่าสนใจ เงินฝากที่ยืดหยุ่นได้อย่างเนี้ย ฝาก 500,000 นะครับได้ดอกเบี้ยประมาณนี้ นะครับได้ดอกเบี้ยประมาณนี้ หรือฝาก1ล้าน โทษที1ล้านศูนย์อีกตัวหนึ่ง นะครับดอกเบี้ยก็ประมาณนี้นะ ถ้าสมมุติใครบอกไม่เชื่อผมก็ลองไปถามได้เลยนะครับไปถามธนาคารบอกขอคำนวณดอกเบี้ยให้ดูหน่อยสิว่าดอกเบี้ยมันได้เท่าไหร่ยังไงก็ลองดูนะครับลองดู ลองดู หรือฝาก10ล้านนะครับ ได้ดอกเบี้ยคือยิ่งฝากเยอะมันก็ ยิ่งได้เยอะนะครับแต่ เงินมันก็ต้องเย็นนิดนึงนะครับเพราะว่าฝากไว้ประมาณเกือบ3ปี นะครับเงินเย็นนิดนึง นะโอเค นะครับประมาณนี้นะครับสามารถเข้าไปสอบถามนะครับได้ที่ ธนาคารออมสินทุกสาขาเลยนะหรือลองไปก็ได้ เดี๋ยวถ้าผมว่างๆเนี่ยผมจะไป ลองเปิดมาให้นะครับแล้วก็เอามาให้ดูนะว่าหน้าตาเป็นยังไงนะแต่ใครที่เป็นสาวกของธนาคารออมสินนะที่เปิดหลายแคมเปญมานะครับก็คงรู้ก็คงทราบดีอยู่แล้วล่ะนะครับ แต่ตัวนี้ต้องไปเปิดบัญชีใหม่นะครับเป็นบัญชีเผื่อเรียกพิเศษนะครับ 2.5 2.5 ปีนะครับ ไปเปิดบัญชีที่สาขาทุกสาขาได้เลยนะครับ ลองดูนะผมไม่ทราบว่าจะคุ้มไม่คุ้มสำหรับคุณนะครับไปลองดูและพิจารณาเอาเองว่าเหมาะไหมถ้าเหมาะก็ลุย นะครับไม่เหมาะก็หาผลิตภัณฑ์ทางการเงินอื่นๆก็ได้นะครับเดี๋ยวผมมีผลิตภัณฑ์ทางการเงินหลายๆอย่างมาแนะนำให้ฟังนะครับมาเล่าให้ฟังดีกว่านะใช้คำว่าเอามาเล่าให้ฟังดีกว่านะครับคลิปนี้ก็จากกันไปเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ